สวัสดีครับ ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขณะนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีแล้วครับ เย็นแล้วหากับข้าวเย็นครับ เอฟ ซี ทุกคน หากับข้าวตอนเย็นเนาะ แต่ฝนตกว่าจะไปหว่านแหริมคลองเนาะ ไปหว่านแหริมคลอง ช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วเนาะ ว่าจะไปหว่านดูเนาะ ว่าจะได้กี่ตัว นี่ก็ฝนตกแล้วครับเนี่ย ฝนตกแล้ว ฝนตกปรอยๆครับ ก็ไม่หนักไม่หนาเท่าไหร่แต่เราไปหว่านดูเนาะ ว่าจะได้ปลาค่อยวะ ตอนไปหว่านเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่ากลัวเปียกโทรศัพท์เนาะ เนี่ย ฝนตกขนาดนี้แล้วครับ ไปติดตามครับ ครับผม หลังจากที่ไปหว่านแหมาแล้วครับ ไม่พ้นจากปลาตู้เย็นเนาะ นี่ไง ต้มกี่ตัวเนี่ย สามตัวครับ ปลานิ่นตู้เย็น นี่ครับ เราไปหว่านแหแล้วก็ ไม่ได้ปลาครับฝนตกอยู่เนี่ย ฟังเสียง ฝนตกอยู่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆอันนี้ปลาใส่มองดักตะข่ายครับเอาไว้ เพื่อในยามจำเป็นเนาะ เราอยากกินปลาสดๆไปหว่านแหก็ไม่ได้ ก็ได้ปลาตู้เย็นนะครับไปติดตามชมครับ นี่ครับ ฝนตกขนาดนี้แล้วครับเนี่ย ครับสวัสดีครับกินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน หลังจากที่เราไปหว่านแหมาเนาะหว่านแหมาก็ไม่พ้นจากปลาตู้เย็นแหละครับ เพราะว่าฝนมันตกด้วยครับ
แกะอีกแกะอันนั้นดิ
ฝนมันตก
จะกินหมดป่ะ
อันนี้ก็ซื้อมาเนาะ เอาซื้อมาเนาะ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน ต้มใส่ขมิ้นครับเนี่ย เอฟ ซี ทุกคน แซ่บครับ อันนี้ก็ผัดปลากระป๋อง
พัดลมคันใหม่
ไม่รู้ไม่รู้
บอกแล้ว ยุ มา
อยากกินกับกระต่าย
เอาไปนั่งกินด้วยกัน
หนูอยากกินกับกระต่าย
หมดโลกเลย จักรยานเอาไว้ไว้นู้น ขออนุญาตกินข้าวครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี
ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม
สวัสดีครับ
ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เอาไปไว้ก่อน
ว่านแหหลังฝนตก
เดี๋ยวค่อยเล่น
ในวันฝนตกก็ได้ปลาตู้เย็นมาทำกับข้าวครับ
อย่าอย่า
แซ่บๆ ติดตามชมคลิปใส่มองดักตะข่ายด้วยนะครับ
เดี๋ยวไม่ให้เพื่อนเล่นด้วย
เนี่ยปลานิลใส่ ตะข่ายมาก็เอาไว้ในตู้เย็นครับ สวัสดีครับ ในยามจำเป็น